สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel May Tarot นะคะ วันนี้นะคะจะใช้เป็นไพ่จิตวิญญาณนิดนึงนะ จะออกแนวแบบ dark น่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ ขอบทองสวยงามมากๆเลย แล้วก็จะ ค่อนข้าง มีศิลปะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบทองสวยงาม ต่างหูที่ใส่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เป็นEvil Eye นะคะ ต่างหู Evil Eye ขอบคุณสำหรับการกดใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็แบบเดี๋ยวขอสับแบบนี้นะ อ่ะขอดูหน่อยว่า พลังงานนะคะ ความรักของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณ ช่วงนี้เป็นยังไง Six of Pentacles นะคะ Six of Pentacles มีการได้และรับนะคะ เหมือนกับว่าเป็นพลังงานเนาะที่เพิ่งพูดไปเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าคุณส่งพลังงานถึงเขาในแบบพลังงานดีพลังงานบวกนะคะ เขาก็ได้รับแล้วเขาก็จะส่งมาให้คุณเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ Six of Pentacles เนี่ยนะคะ เป็นความเมตตานะคะ ก็เหมือนกับคุณทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ก็ มีความคิดถึงโหยหากันปรารถนากันอยากดูแล บางคนเนี่ยคนคนนี้นะคะอาจจะดูแลคุณอยู่ได้นะคะ หรือเคยดูแลคุณดูแลเนี่ยบางคนก็ให้เงินนะคะ บางคน support เรื่องเงินเรื่องความสุขนะคะ หรือว่าความรักนะคะ6เหรียญนะคะ เป็นพลังงานเมตตา เป็นพลังงานที่ได้และรับเท่าเทียมกัน หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเท่าเทียมตรงไหนคะนะคุณเหมือนกับว่า ถ้าคุณส่งพลังงานให้เขาช่วงนี้นะคะเป็นพลังงานที่แบบฉันคิดถึงคุณแล้วฉันก็ขอให้คุณมีวันที่ดีนะคะ ยกตัวอย่างนะคะพลังงานนั้นจะไปถึงใจเขาแน่นอนนะคะ ถึงจะไม่ได้สื่อสารกันก็ตามนะคะ แล้วเขาก็จะส่งพลังงานนั้น หรือเขาจะคิดถึงคุณ เป็นพลังงานที่ดีๆย้อนกลับมานะคะ เพราะ6เหรียญเนี่ยเป็นการแบบให้และรับนะคะ กระเด็นออกมาอ่ะคือ The Hermit นะคะ The Hermit พลังงานอาจจะเงียบๆนิดนึงคุณกับเขานะคะ ความรักช่วงนี้นะ เงียบนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ คล้ายๆแบบเหมือนคน introvert รักกันอะไรอย่างเนี้ยนะ หรือพลังงานที่ ยังไม่ได้มีการสื่อสารกันตอนนี้นะคะ แต่อย่างที่บอก6เหรียญขึ้นมาก่อนนะคะ ก็ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการเหมือนโทรจิตหากันนะคะ ไม่โทรตรงๆนะคะ ไม่คุยกันตรงๆนะคะ โอเค เอาแค่2ใบแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะนะ ก็ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นแบบที่เพิ่งพูดไปนะคะ เป็นการโทรจิตเป็นการสื่อสารกัน ด้วยความเงียบมากกว่านะ หรือไม่มีการสื่อสารกันโดยตรงนะคะถ้าใช่ก็ไปต่อนะคะ ฟังต่อก็คือว่าคุณกับเขานะคะ ตอนนี้ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ เงียบๆนะคะดูว่า แล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะที่ไม่ได้สื่อสารกับคุณเนี่ยความรู้สึกความคิดของเขานะคะเดี๋ยวเป็นแบบสับ หยิบออกมาแล้วกัน The Emperor เลยโอ้โหไพ่แบบ ตัวตนขึ้นมาแบบว่านะ Emperor นะคะเจ้าใหญ่นายโตเลยคนนี้นะมีหน้ามีตามีบารมีมีอำนาจนะคะคนของคุณนะคะมีอีโก้นะคะก็คนคนนี้นะคะ ใน Emperor ขึ้นมาเลยนะความรู้สึกของเขาเนี่ยคือ เขาอยากควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากจริงๆเขาอยากดูแลคุณนะคะอยากดูแลอยากเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์อะนะพยายามเอาชนะใจคุณพยายามเอาชนะใจตัวเองนะคะพยายามที่แบบจะทำให้คุณรู้ว่าเขาแบบ เขา ควบคุมอะอารมณ์เหมือนว่าเขาต้องการควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะเขาจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นพลังงานที่แบบว่าคือแบบ ดื้อนิดนึงเอาแต่ใจนะหรือว่า เขาต้องการคุมเกมนี้นะคะ ต้องการดูแลบางคนก็เป็นพลังงานที่ดีนะเพราะ Emperor จริงๆแล้ว Emperor เนี่ยเขาเป็นถึงมหาจักรพรรดินะคะเขาเป็นคนที่มีวินัยมีความรับผิดชอบนะคะ ถ้าแต่งงานถ้ามีแฟนอย่างเงี้ยค่ะนะถ้ามีแฟนมีคนรักนะคะเขาก็จะดูแลคนรักของเขาเป็นอย่างดีเขารับผิดชอบเป็นอย่างดีนะคะThe Fool ค่ะนะ The Fool ขึ้นมานะคะคนคนนี้นะคะเขา มองว่าเขาอยากเข้ามาในชีวิตของคุณนะเป็นพลังงานใหม่ๆด้วยนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย นะชาวต่างชาติเจ้าใหญ่นายโตคนที่มีอายุมากกว่า แต่ The Fool ก็น้อยกว่าได้เช่นกันนะพลังงานแบบ Independent นิดนึงนะคะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหรือว่า อย่างที่บอกเขา ยึดถือตัวเองเป็นหลัก The Hangman โอ้โหไพ่คุณสุดเลย Emperor Hermit Emperor The Fool Hangman ความสัมพันธ์นิ่งมากนิ่งแบบนิ่งมากเลยอ่ะ มันอาจจะนิ่งไปถึงเดือน12เลยนะมันอาจจะนิ่งไปถึงสิ้นปีเลย คือ รู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ Seven of Pentacles นะคะ โอเคคนนี้ใจเย็นมากใจเย็นมากๆใจเย็นใจแข็งนะคะแล้วก็คือเป็นคนที่ละเอียดนะคะโฟกัสไปที่ financial โฟกัสไปที่เรื่องการเงินการงานของเขาอนาคตของเขานะคะแต่มองว่าอนาคตของเขาเขาเห็นว่ามีคุณอยู่นะคะถึงจะเงียบจะไม่ได้ติดต่อนะคะแต่ก็ในความคิดของเขาเนี่ยไอ้ความเงียบมากขนาดเนี้ยนะคะก็ยังมีคุณอยู่ด้วยนะคะคนคนนี้อาจจะคิดว่าตัวเองจะอยู่คนเดียวหรือจะต้องรับผิดชอบนะคะมากมายหลายสิ่งเลยตอนนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ ยังอยากที่จะไปกับคุณแต่มันช้านิดนึงนะคุณต้องแบบ ถ้าคุณไม่รอคุณก็ move on เริ่มต้นกับคนอื่นได้เลยนะคะ เพราะว่า The Fool Emperor อยู่คนเดียวได้เป็นอย่างดีนะไม่มีใครไม่มีอะไรเนี่ยก็เติมเต็มตัวเองได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างโฟกัสไปที่ การเงินมากกว่านะคะ การเงินอนาคตมากกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ Hangman เนี่ย จะไม่ทำอะไรนู่นนะยาวไปถึงเดือน 12 เลยที่ไพ่ขึ้นมานะคะ7เหรียญโอ้โหแบบแต่ละใบนี่ไม่มี ไพ่ movement อะไร The Fool มีความคิดมีอะไรอยู่แหละ แต่ว่ายิ่งไพ่ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังนิ่งๆกันอยู่นะบางคน 7 อาทิตย์จากวันนี้ที่คุณเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ 7 อาทิตย์นี้ความสัมพันธ์นี้ยังนิ่งเงียบอยู่นะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ แบบขออ่านพลังงานนิดนึงค่ะคุณค่ะ <laughs> คนของคุณเป็นใครเนี่ย <laughs> เขาไม่เปิดพลังงานให้อ่านอะนะ นึกถึงหน้าเขาทีนะดูว่าเขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า รักคิดถึงชอบอะไรหรือเปล่า Queen of Pentacles Queen of Pentacles ขึ้นมาไพ่สวยเนาะแต่ว่าก็แบบจิตวิญญาณนิดนึงนะคะ นิ่งๆ ราชินีถือเหรียญชอบคุณไหมคะ เขารู้สึกอยากค้นหาอะไรบางอย่างในตัวคุณด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่แบบ มันทำให้เขาต้องหยุดคิดนะ ไปพิจารณานะคะ Two of Swords ตายละ คุณถามถึงใครคะเนี่ย Ten of Cups ค่ะ โอเคนะคะ กว่าพลังงานจะออกมาเป็นสายรุ้งเนี่ยนะคะ คุณคะ นะ คนของคุณนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะ เพราะว่าเป็น random เนาะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะไม่เปิดให้อ่านพลังงานของเขานะ แต่ตัวตนของเขานี่ระดับแบบ top มากเลยนะ <laughs> สูงสุดอะนะคะ หรือว่าระดับจิตวิญญาณเนี่ยเก่งมาก มีพลังจิตที่ strong มากเลยคนคนนี้นะคะ หรือเป็นพลังงานของคุณนี่แหละนะคะ10ถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าหากว่ารู้จักกันแล้ว คนคนนี้รักคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นด้วย รู้สึกว่าคุณเป็น เหมือนแบบ สามารถดูแลคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีอย่างนี้นะคะ10ถ้วยก็คือความรักนะคะ เต็ม10นะมีพลังงานดีๆถึงคุณแล้วนะคะชอบคุณได้นะคะ แล้วก็ชอบรักคุณนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ คนคนนี้ก็จะดูแลคุณตลอดชีวิตนะคะ คนคนนี้ก็จะดูแลคุณแบบจะมีวินัยรับผิดชอบนะคะแล้วก็ คือ ราชินีถือเหรียญเนี่ยตัวตนของคุณที่เขามองเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่มั่นคงนะคะ แต่คนคนนี้ดูนานเลือกนานนะคะ เพราะ2ดาบเนี่ยเขายังไม่ได้มั่นใจว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแบบชัดเจน แต่ทีนี้10ถ้วยเนี่ยขึ้นมาเลยนะคะ10ถ้วยก็คือเต็ม10เลยนะคะ ความรักความปรารถนาที่จะอยู่กับคุณนะคะ ความปรารถนาที่จะให้คุณเข้าไปในชีวิตหรือรับผิดชอบชีวิตคุณหรือดูแลคุณเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในใจเขาแล้วนะคะ แต่เหมือนกับว่าอาจจะช้านิดนึงนะคะ คนคนนี้ก็ถ้าคุณทนได้ทนไหวคุณก็ทนได้ รอได้นะคะ รอได้ค่ะนะแต่ถ้า รู้สึกว่าเอ๊ะมันนานเกินนะมันเสียเวลาคุณอะไรเงี้ยคุณก็ move on ได้เพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงวันนี้ถึงเดือน 12 หรือว่า 7 อาทิตย์นะคะ ถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง หรือเขาอาจจะทักทายคุณหรือคุยกับคุณ แบบต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะช้านิดนึงนะช้าแต่มั่นคงนะคะ กับคนคนนี้นะคะ พลังงานอาจจะไม่ค่อยออกมาสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไป ให้นะคะ วันนี้เลยนะคะ ก็อันนี้คือสำหรับคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ